สำหรับ random คลิปนี้เนาะเป็นเรื่องของความรักนะคะ รักทรมาน เลิกไม่ได้ไปไม่สุด มีคำแนะนำอย่างไรดีคะสำหรับใครที่อยู่ในภาวะของความรักที่ไม่ชัดเจนเนาะ เกิดความทรมานในใจไปต่อก็ไปไม่ได้ กลับก็ไม่ได้อย่างนี้นะคะ มาดูคำแนะนำจากครูไพ่กันค่ะ อย่างแรกเลยให้ตั้งสติดีๆนะคะ เอาตัวเองเป็นหลัก อืม ในเรื่องของความสุขความสมหวังต่างๆอ่ะจริงๆแล้วสามารถสร้างได้ด้วยตัวเองเลยนะ ไม่ต้องรอพึ่งพาใคร อีกอย่างหนึ่งอะค่ะ ให้รำลึกอยู่เสมอว่าอ่าสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นบนโลกอะค่ะ มันไม่มีอะไรเที่ยงแท้หรอก มันเกิดขึ้นมันตั้งอยู่เดี๋ยวมันก็ดับไปได้ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่คุณไปปักใจ แล้วทำให้เกิดความทุกข์ในใจนี้ด้วยเช่นกันนะคะ วันหนึ่งมันก็จะผ่านไปนะคะ ให้คุณตั้งมั่น ตั้งมั่นตั้งใจใช้ความ หันกลับมาดูแลตัวเองกลับมารักตัวเองเป็นหลักนะคะ อ่ะคู่แท้ของคุณคู่บารมีของคุณมีอยู่นะ นะคะ ปฏิบัติธรรมเยอะๆนะ แล้วก็ให้โฟกัสกับเรื่องการงานอาชีพอะไรต่างๆ ซึ่งตอนนี้เชื่อว่าการงานของคุณยุ่งยากมากมายหลากหลาย ความรับผิดชอบในมือมีเยอะมากนะคะ ให้หาความสุขสำราญ เติมแต่งตรงนี้ด้วยลดภาวะความเครียดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงท่องเที่ยวเดินทาง หรือทำอะไรก็ตามให้ตัวเองอ่ะมีความสุขนะคะ แล้วก็ย้ายโฟกัสจากเรื่องความรักที่ไม่สมหวังความทุกข์ทรมานจากความรักเนี่ย ออกไปก่อนให้มาดูแลใจตัวเองและการงานของตัวเองนะคะ สร้างสรรค์ผลงานให้เต็มที่เนาะ แล้วก็ สิ่งที่ตั้งใจไว้อะค่ะ มันจะดีขึ้น แต่ถ้าคุณ ยังไม่ย้ายโฟกัส จากความรักที่ทรมาน เอ่อ ยังไม่ย้ายโฟกัสมา มาเรื่องของการงาน และยังจม จมจ่อมอยู่ในเรื่องของความรักที่มัน ไม่สมหวัง มันทรมาน มันจะทำให้ชีวิตคุณดิ่งนะ มันอาจจะทำ มันอาจจะส่งผลถึงขั้นที่ คุณไม่หลงเหลือความรักในตัวเองเลยนะ อาจารย์ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอเป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่เลือกที่จะกลับมารักตัวเองแล้วนะ ให้ตั้งใจนะ คุณน่ะมีสิ่งดีๆ มีความสำเร็จ มีความสุข รออยู่เยอะแยะมากมาย และคู่ชีวิต คู่บุญบารมีที่ ที่ดีของคุณน่ะ เขาก็กำลังจะเข้ามาหาคุณ ฉะนั้นคุณต้องปล่อยในสิ่งที่ เอ่อ ไม่ได้เกิดผลดีในชีวิตคุณเนี่ยออกจากมือคุณก่อน ไม่งั้นคุณจะไม่เหลือมือไปคว้าในสิ่งที่ดีเข้ามาในตัวเลยนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ขอให้ move on ให้เร็วที่สุดนะคะ เพื่อความสุขความสำเร็จคู่ครองที่ดีในอนาคตที่จะเข้ามาหาคุณได้โดยง่ายนะคะ